มาพี่น้องกราบทักทายและสบายดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวทาสได้ สิตำซั่วพี่น้องเนาะนี่ ตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้องมา ตำแซ่บๆค่ะนี่นี่ก็มีกระเทียมกับพริกสดพริกแห้งแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มาบัดนี้พอแล้วเด้อจ้ะบัดนี้ สาวทาสก็สิมี เอ่อการปรุงเครื่องก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อความแซ่บ อ่า สาวทาสก็ จะเอามะเขือเทศลงก่อนเนาะจ้ะพี่น้องนี่มะเขือเทศของสาวทาสเด้อ นี่ มะเขือเทศ <coughs> มะเขือเทศแล้วก็ สาวทาสสิได้บีบมะนาวลงเนาะนี่มะนาว สาวทาสมักเปรี้ยวๆเนาะจ้ะพี่น้อง ชอบเปรี้ยวๆจะได้อร่อย บ่สมบ่แซ่บบ่เผ็ดบ่แซ่บคือกันบ่แม่นแต่ว่าบ่สมเนาะจ้ะพี่น้อง นี่มะนาวลง นะตำเครื่องมะนาวแล้วก็มะเขือเทศเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสใส่น้ำตาลหน่อยนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพื่อความแซ่บ น้ำตาลเนาะ โอ้ย และก็น้ำปลาร้าพี่น้องนี่สาวทาสสิใส่สอง สองเอ่อสองช้อนใหญ่ๆนี่เด้อจ้ะพี่น้องมันจังนัวๆนี่อ่ะพอนี่ สองทัพพีนะคะ แล้วสาวทาสก็สิใส่ ครึ่งครึ่งทัพพีนี้นะคะ น้ำปลา เพื่อความหอม บ่เต็มเด้อพี่น้องครึ่งนี่เห็นบ่เนี่ยแล้วจังปรุงอีกมันสิเข้มเนาะจ้ะ ตามด้วยผงชูรสหรือแป้งนัวนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ยวก ยวกให้เข้ากันเนาะจ้ะพี่น้องยวกยวกยวก ยวกให้น้ำมะเขือเทศออกพี่น้องเอ้ย ตำซั่ว สาวทาสชิมน้ำมันก่อนพี่น้องมันสิเข้มบ่หรือมันสินัว ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อน ชิมก่อนพี่น้องนี่ อุ้ยเลิศแต่ว่าอยากจางหน่อยนึงสาวทาสนะ จางหน่อยนึงพี่น้อง นี่ น้ำปลาลงหน่อยๆ จาง โอเค โอเคเนาะจ้ะนี่ ใส่ตามมีตามเกิดเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราอยู่ในต่างแดน จะขาดแคลนในอาหารข่อยกะ นี่ จริงๆน่าสิตำทั่วก่อนเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าสาวทาสมักยำ เนาะจ้ะนี่ ก็จะตามไปด้วยมะละกอนะจ๊ะพี่น้องนี่ตำซั่วมะละกอ แดงใจวาย พี่น้องเอ้ย แดงใจวาย อุ้ยเลิศ บ่นัวบ่แซ่บงานนี่สิแซ่บงานใดพี่น้อง อื้อหือ น่ากินน่ากินพี่น้อง น่ากินน่ากินข่อยก็สิซิมก่อนเด้ ซิมก่อนพี่น้อง อื้อหือ สาธาก็จะซิมก่อนนะนี่ แซ่บเผ็ดพี่น้องเลย สาธากะสิใส่ เนี่ย ผักที่ลวกแล้วอันนี้คือตำซั่วเด้อพี่น้องเนาะมีหลายใส่หลายมีหน่อยใส่หน่อยแล้วแต่ผู้มัก แต่สาวทาเนี่ย มัก พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอารส มาบัดนี้เฮาขั้นตอนสุดท้ายนี่สิได้ใส่เส้นได้พี่น้อง เส้นนี่สิใส่อ่าสิตำบ่ได้ มันสิมุนพี่น้อง ต้องใช้วิธีคนเท่านั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสสิบ่ได้ใส่เบิดจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเผ็ดมันสิบ่มีแนวแก้เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้สาวทาสสิ เอาไว้แก้กินเผ็ดเนาะจ้ะพี่น้อง มาแบบนี้ อืม มาพี่น้องมาทางไกลทางไกลผู้ใด อยู่เมืองนอกเมืองนานะอยู่ในต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คิดอยากแต่แนวเดียวเลยล่ะพี่น้องเอ้ย กินหยังก็บ่แล้วคือกินแนวแซ่บ ข้าวปุ้นตำบักหุ่งบ้านเฮา ถ้าได้กินข้าวปุ้นตำบักหุ่งบ้านเฮานั่นโอ้ยสบายเลยพี่น้อง บ่มีตื่นมันหยังมาหลุด กำลังวังชามีแฮงมาทันที วิเลิศ พี่น้องเอ้ย เป็นยังไงคะหน้าตา อืมพี่น้อง น่ากินบ่ น่าแซ่บบ่ นะ โอ้ยมาเด้อจ้ะพี่น้อง นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพวก ซั่วข้าวปุ้นสาวทาสในต่างแดน มาสาวทาสก็สิได้เทลง โอ้ ตายแล้ว ไปแล้ว สาวทาสก็สิไปเอาอะ ออกผัก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้องเดี๋ยวจัดหน้าให้ดูนะคะ แป๊บนึงล้างผักก่อนเด้อพี่น้องแป๊บนึง มาพี่น้องสาวทาสก็สิให้เบิ่งเนาะ มา นี่ อ่า น่ากินบ่พี่น้อง เป็นแนวใด ฝีมือตำตำซั่วของสาวทาสน่ากินบ่ น่ากินบ่พี่น้อง นี่ เนาะ เผ็ดบ่ให้ว่าพี่น้องเผ็ดเนี่ยเรื่องเผ็ดเนี่ยเบิ่งน้ำแดงใจวาย ก็จะมีอ่า ขนมจีนที่สาวทาสบ่ได้ผสมเอาไว้แก้เผ็ดเนาะก็จะมี ผักบุ้งแดงนานะจ๊ะ มีบักเขือไข่เต่าขาวบักเขือเปาะไข่เต่าเนาะ บักเขือไข่เต่า มีผักขะแยง มีกะหล่ำปีแล้วก็ ผักกั้นจองหรือผักไผ่ใหญ่นั่นเองนะจ๊ะพี่น้องเป็นไดน่ากินปะจ๊ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องทางใกล้ทางไกลนะ แต่แซ่บบ่อืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย